บัดน,นี้เป็นวันที่10มีนาคมพุทธศักราช2518เป็นครั้งที่67ที่พระเจ้านางธนทรมนโพขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตริพระปริศและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจริยบูชาเด็กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เทู 1. บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาลีสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสธรรมังมุนิราชันสาสนันโตสขโมขะทังสเคกะเมจรูเปคิริสิคารเตเตจันตาลิเควิมาเนทิเปรเถจคามีตารุวะนาแคเนเคหาวัตถุมหิทเกเตภูมาจจยันตุเทวาชละทละวิสเมียัคขันทภาพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนนังสัทวูเมสนันตุธรรมะสวนากโรเอียมพันตาธรรมะสวนากโรเอียมพันตาธรรมะสวนากโรเอียมพันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการนะพุทธังอภิพุชยามะอิมินาสการนะธรรมังอภิพุชยามะอิมินาสการนะสังขังอภิพุชยามะสามบทกราบพระรัตนตรัยอารัางสมาสัมปทุพระควาพุทธังพรควันตังอภิวาเทมีสวะคาโตปวตตาธโมธรรมังนมัสสามีสุปฏิปนันโนปุตโตสาว้าสังโฆสังขังนมามีสี่ บทสวดนามการสิทธิคาถานนามมตสัพกโตอรหโตสมาสัมพุทตสระนามมตสัพกโตอรหโตสมาสัมพุทตสระนามมตสัพกโตอรหโตสมาสัมพุทตสระบทสวดตรัยสาระคมนาภปถาพุทธังสารังคะชามิธามังสารังคะชามิสังคังสารังคะชามิตุเตียมปิพุทธังสารังคะชามิตุเตียมปิธามังสารังคะชามิตุเตียมปิสังคังสารังคะชามิตุเตียมปิพุทธังสารังคะชามิตุเตียมปิธามังสารังคะชามิตุเตียมปิสังคังสารังคะชามิหบทสวดสจเจริยาคา นัตถิม <t iny yelled> ีสระนังอันยังพุทโธเมีสระนังวรังเอเตนะสัจเวเชนะโสติมีหโตุสัพทานัตถิมีสระนังอันยังธรมโมมีสระนังวรังเอเตนะสัจเวเชนะโสติมีหโตุสัพทานัตถิมีสระนังอันยังสังโฆเมีสระนังวรังเอเตนะสัจเวเชนะโสติมีหโตุสัพทามเจ็ดพุทธานุสติอิติปโสภะควาอรังสมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปโนสุกตโลกกวิทูอนุตโรบริสัทธมาสารถิสัถเทีวมโนสรนังพุทโธภวติ 8ธรรมนุสติสวะคัตโฐภวตาธรรมโมตันติติโกอกาลิโกเอปสิโกโอปะนิโกปจตองมิติตภวเปญโยหิติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภวโตเศร้าสังโฆอุชุปิติปันโนภวโตเศร้าสังโฆเยาญาปิปันโนภวโตเศร้าสังโฆสามีจิตปิปนโนปิปันโนภะวโตเศร้าสังโฆยาธิทังจัตตารีปุริสายุคลานีอัฐาปุริสาบุคลาอิศะภวโตเศร้าสังโฆอวุนโยปาวุนโยทากิณโยอัญเชลีการณิโยอนุตรังบุญญาเกตังโลูกาซาติ สิบรัตนสูตรยานีถภูตานีสมาคาตานีภูมานิวายานิวะอันตาริเคสภีวภูตาสุม,มานาพาวันตุอัตโตปิสกจจะสุน,นันตุภาสิตังตัสมาหเหตภูตานิสา,มา,สาเมธะสภพเมตตเมต,ตังกโรทะมนุสิยาปชายะทิวาจารโตจหารันติเยพะลิงตัสมาหเหตเนรขัตถอะอปปมาตายัางกิติวิตังอิทาวาหรังวาสาเคสุวายัางรัตนปณิตังอิทนาโนสมัง อธิตทาคาเตนะอิทัมปิพุเทระตรังปณิตังเอเตนะสเจนะสเวสสุวัตถิโหติขยังเวราคังอมตังปณิตังทัทชคาสกยมุนีสมาหิตโนตนะเตนะธรรมเณนะสมัติกิจจิอิทัมปิธรรมเระตังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัสตถิโหตุยังพุทธเศถเป,ปริวันนียสุจิงสมาธิมานันตริกัญญาะโห สมาธินาเตนะสะมโนนะวิจติอิทัมปีธรรมรัตัง,งปณิตังเอเตนะสเจนะสวสติหตุเย е บุคลาสัถสะตังปัสสัาธาจตาริเอตานิยุคานิหติเตทกิเนยยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปีสังเครตัง,งปณิตังเอเตนะสเจนะสวสติหตุเย е สุปยุต้ามานัสาธรรมเหมานะมิกามิโนโคโตะมศสาสนัมหิ เตปติปตาอม,มาตังวิไคยหาละามุทานิปุติงพุชนามาพุชณะมา,าอิธัมปีพุเทระตังปณีตังเอเตนะสเจนะสวติหุตุยะถินทักขิโลปัทวิงสิโตสิยาเจถุพีวาเตพิอาศัมปะกัมปิโยตทูปะมังสัปริสังวัทามิโยอริยสจานิอเวจะปสติอิธัมปีสังเคระตังปนีตังเอเตนะสเจนะสววติหุตุ เยอริยสจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญญะสุเทศิตานิกิจปิเตหนติพุทธสป,ปมาตาณเตภวังอัฐะมะมาทิยันติอิธรรมปีสังเคราตารังปณิตังเอเตนะเจนะสวต,วติหัตุสหาวัสทศนะสัมปทายะต,ย,ตยสุธาธรรมาชาหิตาพาวันติสกายะทิฏิวิจิกิตจิตันจะศิลพตังวาปิยะท,ทัตถิกิจจตูหะปายิหิ จะวิปมุตโตฉะจาพิธานานิอัถโพกตุงอิธัมปิสังเคระตังปณิตังเอเตนะจเจนะสวติโหตุกิจจปิโสกมังกรติปาปะปังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอัถโพโสตสสะปติชัายะอัถพาทิทัตปัสสะวุตตาอิธัมปิสังเคระตังปณิตังเอเตนะจเจนะสวติโหตุ วนาปุคุมเพยยถาพุทธิตะเค,คีิมหานะมาเสีพะธรมมัสมิงคิมเหตตาถูป,ปรมังธรรมวรงังเทศยิณิพานะคามิงปรมังเหตายะอิธัมปีพุเตระตังปณีตังเอเตนะสะเจนะสวติหุโตวโรวรัญยูวัรโทวรหาหโรอนุตโรธรรมะวรงังเทศยิอิธัมปีพุเตระตังปณีตังเอเตนะสะเจนะสวติหุโตขีนังปรนังนาวางังนัตถิสัมภวางังวิรัตจิตายติเกผะวัตสิมิงเตขีนะพิชา อริยน,นิชันทามนิพันติธีรายัธายังปฏิโปอิธรรมปิสังคตีตตังเปณนตังอิเตนะสัจเจนะโสวติหูตุยานิถาพุตานิสปะฆตานิภูมานิวายานิวันตาริขีตถาคตังเทวมุสสะพุชิตังพุทธังนมัสสัมมาโสวติหูตุ ยานิถพุตานิสมะคตานิภูมานิวายานิวานตาริคีตถาคตังเทวมนุษย์สัพพิจิตังธรรมังนัมัสสามาสวัสดิ์หัตุยานิถพุตานิสมะคตานิภูมานิวายานิวานตาริคีตถาคตังเทวมนุษย์สัพพิจิตังสังฆังนัมัสสามาสวัสดิ์หัตุวสิเอ็ดอาตานาเตียบปริสุทธย่อสภาะโรคะวินิมุตโตสภาวะสันตาปเวชิตโตสภาะเวรามติกันโตนิพุตโตเจตวังภวะสภีติโยวิวัชชนตุสภาะโรโควินาสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายโยโกภวะอภิวาทนาศีลิสะนิจังวุฒาปกะปจายโนจตารอธรรมาวัทันติอายุวโนสุขังพลัง12อาทิตตับปริยสูตรเอวเมสูตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาศีเสสทิงพิขุสหเสนะตันตระโขภควาพิขุอมันเตศิสพังพิขเวอติตังกิจจะพิขเวสพังอติตังจักขงพิขเวสอติตัง รูปาอาธิาจาะจักขุอัญญังอธิตังจกักขูสัมผัสสวัธิโตยังไปทางจากักขูสัมผัสสปัจจยาอุปเจติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าทุกขมาสุขังว่า ตัมปิอทิตังกนาอทิตังอัิตังราคคคินาโทสกคนาโมหคินาอัิตังชาติยาชรามระเนนะโสุขหิปริเทวีหิทุกิหิโทมนสีหิอุปเยสีอัิตันติวัฏมิโสตังอัิตังสัทธาอัิตาโสตอุญญาังอัิตังโสตสัมภสวอัิตุยังไปทานโสตสัมภสุปัจจยาอุปจสติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัปปิอทิตังเกนะอัิตังอัิตังราคคคนาโทสกคีนาโมหคมนาอัติตังมา ขณะอัิตังคันธาอัิตาขณะวิญญาณอัิตังขณะสัมพัสสุวัติตุยังไปทางขณะสัมพัสสปัจจยาอุปบจติวิเทตังสุขังวาทุกขังวาทุกขรมสุขังวาตัมปีอัิตังเกนะอัิตังอัิตังราคขะกินาโทสักกินาโทหากินาทิตังชาติยาชรามรณีนาสุขิหิปริเิวิหิทุกิหิโทมานะสิหิอุปายะสิหิอัิเันติวะธมิ ชี่ยวหาทิตารักษาทิตาชีวหาวิญญาณังอธิตังชี่ยวหาสัมผัสโสทิตย์ตยังไปทางชี่ยวหาสัมผัสโสปจิยาปิจิติเวทายทิตังโสกลางว่าทุกังว่าทุกขรังว่าตัมเปียทิตังกิะอธิตังอธิตังราคะกินะโทสักินะโมหะกิะอธิตังชาติยาชารามระเนน่าโสกหิตเปริเทวีหิทุกิหิโทมนาสิหิอุปเยสิหิอธิเตนติวะทมิกายุอธิโตโหทภะพาทิตายกายะวิญญาณังอธิตังกายะสัมผัสโสทิตย์ตยังไปทาง กายสังพัทธสัจจยาอุปเชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาทุกขังสุขังวาตังปิอัตติตังเกนะอัตติตังอัตติตังราคะเกนาโทสักเกนโมหักเกนาอติตังชาติยาชรามรณ์เนน่สุเกหิปิฏฐเวหิทุเกหิ โทมานสสิหิอุปยาสิหิอาทิตันติวัฒมิมโนทิโตธรรมาทิตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมภัสสวทิโตยังไปทางมโนสัมปะโสปัจจยอุปเจติเวทายิตังสุขังวาทุกังวาทุกขามัสุขังวะตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามารในน้าโซกิหิปริตุวีทุกิโทมนัสสิหิอุปยาสิหิอาทิตันติวัฒมิเอวังปัจสังพิเกเวสุตวาอริยสาวกูเจคุสมิปินิพินติรูปีสุปินิพินติ จะขุอวิญญาณในปีนิพนทติจะขุสัมผัสเซปีนิพนทติยังไปทางจะขุสัมผัสจักปัจจยาอุปจชติเวทเทศตังสุขังวาทุกังวาทุกขามสุขังวาตัสมิงปีนิพนทติโสตัสมิงปีนิพนทติสักเตโสปีนิพนทติโสตวิญญาณในปีนิพนทติโสตสัมผัสเซปีนิพนทติยังไปทางโสตสัมผัสจักปัจจยาอุปจชติเวทเทศตังสุขังวาทุกังวาทุกขามสุขังวาตัง ตัสมิงปีนิพนธติคณะสมิงปีนิพนธติคันเทสุปปีนิพนธติคณะวิญญาณในปีนิพนธติคณสัมพเสปีนิพนธติยังไปทางคณะสัมพัทปัจจยาอุปเทติเวทายตังสุขังวาทุกังวาทุกขมาสสุขังวาตัสมิงปีนิพินธติชิวหายาปีนิพนธติราศีสุปีนิพนธติชิวหาวิญญาณนปีนิพนธติชิวหาสัมพเทปีนิพินธติยังไปทางชิวหาสัมพัทธ์ตัุขังวาวุปเทติปเิทายติ โภเพสุปีนิพินธติกายวิญญาณในปีนิพนธติกายสัมพัสธสปีนิพินธติยังไปทางกายสัมพัสสปเจยาอุปจิตติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวะตัสมิงปีนิพินธติมันนัสมิงปีนิพินธติถ้ามีสุปีนิพินธติมโนวิญญาณในปีนิพนธติมโนสัมพัสธสปีนิพินธติยังไปทางมโนสัมพัสสปเจยาอุปจิตติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวะตัสมิงปีนิพินธติ นิพินทางวราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตะมีติยานังโหติคีนาชาติวจิตังพระมัจเรียงกตังกรณียังนาปรังอัตตายติปชานาติติอิทรมวจจะภะควาอัตมนาเตภิภูพะควาโตภพาจิตังกับพี่นนทุงอิมัจสมิงจัปปนาเวยากราณาสมิงปัญญามานตัสสะภิูจังหัสสะอนุปัฏายะอเสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ13อนัตตะ ลักขณะสุตังเอวามิสุตังเอกังสมัยยังพควาภระราชาสสยังวิหาติอิสิปตเนมิขะไทยเยตตารโคพระควาปัญจวิคิเยวิกุอามันมาเตจ รูปังพิกเวอนัตตารูปัญจใจหิทังพิกเวอตาพรวิสานยิธังรูปังอภัตยะสังวตยะละเพตจะรูปเปเอวังเมรูปังหตุเอวังเมรูปังมาองคสิติยะสมาจักโขพิกเวรูปังนัตตาตัสมารูปังอภัตยะสังวตตินัจรลปติรูปเปเอวังเมรูปังหตุเอวังเมรูปังมาองคสิติเวทนานัตตาเวทนาใจหิทังพิกเวอตาอาพรวิสานยิธังเวทนาอภัตยะสังวตยะละเพตจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหตุเอวังเมเวทนามาองคสิติยะสมาจักโขพิกเวเวทนานัตตาตัสมา เวทนาอภัตาแยกสังวรตติน่าจะรับปฏิเวทนายะเอวังมีเวทนาของตัวเอวังมีเวทนามาโอหัสิติสัญญาอนัตาสัญญาจะหิทั้งพิเกเวอตาอภวิสานายทั้งสัญญาภัตาแยกสังวรตติจะรับปฏิจะสัญญายะเอวังมีสัญญาของตัวเอวังมีเอวังมีสัญญามาโอหัสิติยีสมาจะโขพิเกเวสัญญาอนัตาตาสมาสัญญาภัตาแยกสังวรตติน่าจะรับปฏิสัญญายะเอวังมีสัญญาของตัวเอวังมีสัญญามาโอหัสิติสังขารนาตาสังขารใจหิทั้งพิเกเวอตาอภวิสานายทั้ง สังขาราอาภัตญาสังวัตติยงับเพตจัสังขารีสุเอวังเมสังขารหูตุเอวังเมสังขารมาอหิสุติยสมาจักโคภิกเวเวทนานาตาตสมาสังขาราอาภัตะาสังวัตตินัตจารปฏิสังขารีสุ เอวังไม่สังขารหตัเอวังไม่สังขารไมอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัจะห็ทางพิกเวอัตาอาเวิสานยทางวิญญาณังอภาทารสังวัตติเพจัวิญญาณีเอวังไม่วิญญาณังหตัเอวังไม่วิญญาณงมโหสติเจมาจักโขพิกเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอภาทาสังวัตตินจาระปฏิวิญญาณีเอวังไม่วิญญาณังหวตัเอวังไม่วิญญาณังไม่โอหังวนิติตั้งจังมาจักง้าติุกขัเวังปัง ธรรมังกาลังโนตังสมณุปปจตุงเอตังมามาเอโสหามัสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังเกียงไมจะทับพิกเวเวทนานิจาวานิจาวตินิจพันเตยังปานานิจังทุกขังวะตังศุขังวะติทุขังพันเตยังปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังโนตังสมนุปปจตุงเอตังมามาเอโสหามัสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังเกียงไมจะทับพิกเวสัญญานิจาวะนิจาวตินิจพันเตยังปานานิจังทุกขังวะตัง สุขังวัติทุกขังพันเตยังปนะเนจังทุกขังวิปรีนามะธรรมังกาลังโนตังสมโนปจิตุงเอตังมะมะเอโสหามะสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัจจาภิกเวสังขารานิจาวานิจาวติอันิี้จะพันเตยังปนานิจังทุกขังวัตังสุขังวัติทุกขังพันเตยังปนานิจังทุกขังวิปรีนามะธรรมังกาลังโนตังสมโนปจิตุงเอตังมะมะเอโสหามะสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเต สังเกตไม่จะทำพิเกเววิญญาณังนิจังวานิจังวติอนิจังพันเตยังปานานิจังทุกขังวาตังวัติทุกขังพันเตยังปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังโนตังสมโนปจะตรงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตาสมาติหาพิเกเวยังกิจิโรปังอัตติตานังฆะปจุปนาอเชตาวะพิหิตาวาโอราลิกาวาสุกมาวะหินาวะปนิตาวังยันทุเรสันติเกวาจัพังโรปังเนตังมะมะเนโสหามัสมิเนโสเมอัตติเอวเอวเมตังยะถาปุตังสมะป ยากัจิเวทนาอัตติทานะคัตตปจุปนาชิตาวาพิทาวาโอฬาริกาวสุภมาวะหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติกวาจัพภาจันเวทนาในตังม่ามาในโสหามิสมีน้าเนโสอัตติเอวะในตังยะถาปูตังสำมะปัญญายะถัตัพังยากัจิสัญญาอัตติทานะคัตตปจุปนาชิตาวาพิทาวาโอฬาริกาวสุภมาวะหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติกวาจัพภา แัญญาณีตังมากมานิสุหะมัสมีนาเมโสอัตาติเอวะมิังยถาภู้ตังสัมะปัญญายะทัตพังเยกิติสังขาราอติตานังคตะปจจุปนาอัจจตวะภิญทาวาโอุลาริกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวาเยทุเรศันเกวาสัพเพสังขาราเนตังมากมานิสุหะมัสมีนาเมโสอัตาติเอวะมิังยถาภูตังสัมะปัญญายะทัตพังยังกิจจิวิญญาณังอติตานังคัตตปจุปนาอัจจตวะภิญทาวาโอุลาริกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตังวะยันทุเรศันเกวาสัพพัง วิญญาณันในตังมามาในสหามัจะมีนามีสุขอัตติเอวังมันตังยถาภูตังสมมาเป็นญญายะทัพพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวะโกรุปสมิงปินิพินทติเวทนายะปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังคารีสุปีนิพินทติวิญญาณน่าสมิงปินิพินทติในพินทางวิราชติวราคาวิมุตติจติวิมุตติสมิงวิมุตตมีติ ยานังโหติคีนาชาติอุสตังพระมจรียังกตังการณียังนาปรังอัฏฐา,ายาติปชานาติติอิทัมมวจจะภควาอันตมนาปัญจวคียาภิขุภควโตภสตังอภินันทุงอิมัชมินจับปนาเวยากรณัสมิญพญญามานีปัจจวคียานังภิขูนังอนุปาทายะเอาสะเวหิจิตแตนิวิมุตจิงสูติ